Trick ในการเทรด Sniper Trading นะคะ พยายามเลือกนะคะเทรนด์นะคะให้เหมือนกันทุก time frame สมมุติว่าเราเทรด time frame 15 นาทีอ่ะสมมุติเราเทรด time frame 15 นาทีณปัจจุบันเป็น time frame 1H time frame 1H บอกว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยเป็นขาลงนะ อ่ะ มาดู 30 นาทีสิ 30 นาทีก็บอกว่า เฮ้ย ฉันนี่ก็เป็นขาลงนะ เราเทรด 15 นาที ดังนั้น 15 นาทีต้องเป็นขาอะไร ขาลง นี่ก็ออก Order sell ได้เลย แต่ถ้า 15 นาทีเป็นขาขึ้น นั่นคือ sideway trend พยายามนะคะเลือกคู่เงินที่มันมีเทรนด์เหมือนกันทุก time frame อันนี้คือ GU นะคะ คือ GBP นะคะ USD นะคะ GBP คู่กับ USD นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า GU นะคะ ดังนั้นเวลาเลือกเลือกให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันอะมาดู EU ซิอ่ะ EU สมมุติว่าเราเทรด เราไปดู 1H ก่อนนะคะ พยายามดู 1H ก่อน 1H บอกว่าเฮ้ย เป็นขาขึ้นนะ เห็นไหม ตรงเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีกราฟละลุงเอา real time ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะ เห็นไหมอ่ะ เรามาดู 30 นาทีซิ30 นาทีบอกว่าอะไร เฮ้ย ฉันก็ขึ้นนะ อ่ะ เราเทรด15 นาที 15 นาทีบอกเฮ้ย ฉันแดง อ้าว ทีนี้จะยังไงอ่ะ มันก็sideway มันก็ออก Order ได้นิดเดียวไง มันก็ take profit ได้ มันก็ TP ได้อะมันก็จุดเข้า Order มันก็จะลึกไง เวลาเรา SL เห็นไหม เวลาเราตั้ง SL มัน 1 2 3 จุดเข้า Order มันอยู่ที่ตรงนี้เลย เห็นไหมงั้นพยายามเลือกอะไรคะ เลือก time frame แล้วก็เลือกเทรนด์ที่เป็นเทรนด์เดียวกันทุก time frame โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ